กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่สวยงามมาก วันหนึ่งมีแม่มดใจร้ายมาสาปเจ้าหญิงว่า เมื่ออายุครบ 16 ปี จะต้องโดนเข็มตำมือแล้วสิ้นใจ แต่มีนางฟ้าใจดีมาช่วยแก้คำสาปเปลี่ยนให้เป็นการหลับไหลไปชั่วนิรันดร์แทน เมื่อเจ้าหญิงอายุครบ 16 ปี ก็เกิดเรื่องขึ้นจริง ๆ เจ้าหญิงโดนเข็มตำมือแล้วหลับไปทั้งปราสาท ต้นไม้หนามขึ้นปกคลุมไปทั่ว ไม่มีใครเข้าไปได้เลย เวลาผ่านไปนานแสนนาน มีเจ้าชายรูปงามขี่ม้าผ่านมา ได้ยินเรื่องราวของเจ้าหญิง ก็ตัดสินใจเข้าไปในปราสาท เจ้าชายฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จนในที่สุดก็มาถึงห้องที่เจ้าหญิงบรรทมอยู่ เจ้าชายเห็นเจ้าหญิงก็ตกหลุมรักทันที จึงก้มลงจูบเจ้าหญิง ทันใดนั้นเองคำสาปก็คลาย เจ้าหญิงตื่นขึ้นมาพร้อมกับทุกคนในปราสาท เจ้าหญิงและเจ้าชายแต่งงานกันอย่างมีความสุข และอยู่ด้วยกันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้